สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเสนอมา อธิบายเรื่องประโยชน์ของถ้วยรองใบตัดหญ้านะครับ นะฮะ หลายท่านคงยังไม่รู้ว่า มัน มีประโยชน์อะไรบ้างเนี่ยนะ แต่วันนี้เราจะมา พูดถึงเรื่องตัวนี้กันใช่ไหมครับ เนี่ย มัน ใบมีดเรานะครับ ครับ เนี่ยที่ผมใช้อยู่แล้วผมก็เจออยู่ประจำก็คือว่า ตัวถ้วยตัวไอ้ ถ้วยตัวเนี้ยมันจะมีป้องกันไว้ป้องกัน ใบที่มันแตกใบที่มันแตกที่เราเนี่ยเราใส่ใช่ไหมครับเนี่ยเราใส่ตรงนี้ เราใส่แล้วเราก็จะ ขันน็อตใช่ไหมล่ะถ้าปกติไม่มีสมมติว่าไม่มีถ้วยนี่นะ เราขันน็อตตัวนี้ปั๊บใช่ไหมเราก็ใช้ไป คราวนี้พอใบมันแตกมันจะหลุดออกจากวง ที่เราขันน็อตไว้นี่ครับ มันจะหลุดออกมาแล้วก็ มีเปอร์เซ็นต์ที่วิ่งไปหาเราก็ได้ไปหรือไปโดนใครหรือไปโดนอะไร คือ ความแรงของมันก็คือโดนไหนก็ขาดโดนอะไรก็นั่นน่ะ ไม่พิการก็นั่นแหละครับบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ นี่ก็ แต่ถ้ามีถ้วยตัวนี้ปุ๊บมันจะหลุดออกมาได้แค่วงที่มันประกับตัวนี้ไว้ตัวถ้วยตัวนี้ก็จะ กันไว้ไม่ให้มันหลุดออกมา ผมเจออยู่ประจำเนี่ยอย่างเช่นใบตัวเนี้ยเนี่ย ตัวนี้นี่หลุดเลยครับนี่ ครับหลุดแต่มันก็อยู่ในถ้วยครับอยู่ในถ้วยมันหมุน ผมเลยโอ้ มันมีประโยชน์มากครับถ้าใครไม่มีถ้วยตัวนี้ก็หาใส่เลยครับ หาใส่เลยครับ มีประโยชน์มากครับ สวัสดีครับ